ครับผมวันนี้ก็ ครับออกไปหาหมายธรรมชาตินะฮะไปดูปลาฉลาดแล้วก็ไปดู สภาพน้ำนะครับ สภาพน้ำตามบ่อนะฮะว่าตามคลองนะฮะ ก็สำรวจไปเรื่อยๆนะฮะ เคยหมายที่เคยไปนะ ก็ออกจากบ้านแล้วนะครับ9 โมงตรงฮะออกจากบ้าน9 โมงนะวันนี้ ก็ จะมีผลงานมาฝากเพื่อนๆมั้งหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้จะไปเรื่อยๆ ไปตามคลองนะครับแต่ใจจะไปตกปลาฉลาดนะครับก็เตรียมไส้เดือนไปใส่ อากาศก็เย็นนะฮะอากาศปิดตลอดนะฮะ ลองดูครับว่าจะวันนี้จะมีผลงานมาฝากเพื่อนๆไหม ครับผม ก็ทีนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ผ่านอยู่ใน หมู่บ้านนะฮะ เดี๋ยวก็จะออกไปลัดที่ตลาด สามพรานนะฮะ แล้วก็ จะไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่หมายนะครับตอนนี้ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันครับ ดูข้างทางไปครับ ครับผมขณะนี้ก็ ใกล้จะถึงที่หมายแล้วนะครับ อีกไม่นานครับ สัก5 นาที 10 นาทีนะ ก็ลองดู ครับ ด้านขวามือก็จะเป็นคลองเล็กๆนะนี่แหละครับเป็นคลองที่เชื่อมต่อกันหมดแล้ว เดี๋ยวพอถึงหมายแล้วจะดูนะว่าเป็นยังไงนะครับผม รถไปพุทธนี่ครับ เห็นไหมครับด้านขวาจะเป็นคลองนะด้านขวาเป็นคลอง เนี่ยคลองรกเลยนะเป็นคลองเล็กๆครับที่ผมจะมาตกเนี่ย แล้วก็เนี่ยนะเป็นทางแยกเข้ามาเป็นทางฮะ ทางที่ยังไม่ได้ ปูไม่ได้ลาดยางไม่ได้เทคอนกรีตนะ ทางฝุ่นอยู่นะครับ หมายที่เคยไปตกนะฮะ นี่ครับด้านขวามือนี่จะเป็นคลองเหมือนเดิมนะฮะแต่คลองนี้จะกว้างกว่าคลองเมื่อกี้นิดนึง นี่ค่อยๆดูไปครับ ตอนนี้จะต้องขี่ไปช้าๆนะฮะ เพื่อดู น้ำในคลองไว้เรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องจอดดูลงดูนะว่ามันมีปลาไหมมีปลาขึ้นไหมหรือว่าอะไรไหมนะ แถวนี้ก็ จะมี จุดตกอยู่นะฮะแต่นี่สว่าง เดี๋ยวผมจะลองจอดลงไปดูสักนิดนึงนะฮะว่าจะมีปลาขึ้นไหมนะฮะ โอ้ตรงนี้ทางโค้งด้วย จะตกได้นานหรือเปล่า นี่ฮะหน้าตกนะฮะตรงนี้นะ นี่ฮะ ปักล่มได้หรือเปล่าเอ่ยเนี่ยนี่ฮะตรงนี้ ถ้าหน้าตกอยู่ จะเป็นตอนะ นะเนี่ยอย่างเงี้ย ดูนะดูจะดูปลาขึ้นนะฮะ มีขึ้นนะฮะ สังเกตดูแล้วโอเคนะฮะ จุดนี้น่าตกนะฮะเดี๋ยวผมจะตกจุดนี้ละ ครับผมเดี๋ยวก็ขอเตรียมอุปกรณ์อะไรก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูตอนตกกันนะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ที่ชมวิวมาเมื่อกี้นิดหน่อยแล้วนะฮะ ทั้งทางกว่าจะมาถึงก็ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง นะฮะ ถ่ายเริ่มต้นแล้วก็มาถ่ายตามทาง ครับเจอหมายละปลาฉลาดหมายเดิมแต่ทีนี้ว่าจะมีช่องตกอยู่นิดเดียวนะฮะ ตรงนี้ก็มีนะฮะแต่เดี๋ยว ผมจะลองตกตรงนี้ดูก่อนถ้าไม่ดียังไงเดี๋ยวค่อยย้าย ครับผม ฮะ ปลาฉลาดนะครับวันนี้ปลาฉลาดนะครับไม่มีปลานิลไม่อาจจะมีปลานิลแซมๆนะแล้วแต่ เดี๋ยวเราก็มาลองดูครับ ตกเท่าที่ตกได้นะฮะ จะมีผลงานไปฝากเพื่อนๆไหมนะฮะ ได้ออกธรรมชาติแล้ววันนี้แดดเป็นใจด้วยแดดแจ๋เลย ครับผม น่าจะพอมีโอกาสลุ้นนะครับวันนี้ ครับผมรอชมครับ ไปแล้วนะไปแล้ว โอ้ยนั่นไงปลาหมอจริงๆ ตัวนิดเดียวเอง ครับผมปลาหมอหนึ่งตัวนะครับ เป็นปลาหมอ <laughs> โอ้โหไปไหนแล้ว อุ้ยปลาขยง ตัวนี้เป็นปลาขยงนะครับ ปลาขยงครับ โอ้โหขยงอีกแล้วครับ ครับผม ขยงครับขยง ไปแล้วครับขยงหนึ่งตัวนะครับ ลืมเปิดกล้องครับมาแล้วครับที่ตามหาครับปลาฉลาดตัวแรกมาแล้วครับ มาครับอีกหนึ่งตัวครับ เป็นแหยงอีกแล้วครับ ปลาหมอครับปลาหมอ มาแล้วขยงอีกแล้วครับ ที่โตหน่อยหลุดไปหมดแล้วฮะเมื่อกี้นี้ กระชังจมน้ำไป ตัวครับปลาหมอครับ ครับ ปลาหมอ ครับ ปลาหมอนะครับ โอ้โหปลาหมออีกแล้ว ใหญ่ หนึ่งตัวครับแก้มช้ำครับแก้มช้ำ ตัวสวยๆเลยครับ แล้วครับแก้มช้ำมาอยู่หนึ่งตัวครับ ครับผมสวัสดีสำหรับวันนี้นะครับ ก็คงต้องจากกันเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับออกหมายธรรมชาติ <laughs> คลิปแรกวันนี้นะครับ ก็ได้ มาตกปลาฉลาดนะครับ ได้ปลาฉลาดตัวน้อยไปตัวเดียวครับ แล้วก็มีปลาขยงนะฮะปลาขยง แล้วก็ ปลาขยงปลาอะไรนะ <coughs> ปลาแก้มช้ำครับปลาแก้มช้ำมา2ตัวปลาขยงมา ก็3-4ตัวนะฮะ 4-5ตัวไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ครับ ก็ เลยครับยังไงก็ต้องจบครับ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งคือ คนโชคดีครับ ปลา <laughs> ใส่กระชังไว้ ปลามันหลุดไปอยู่เหลือ 3-4 ตัวเลยไงครับ ก็เลย คิดว่า ไม่พอกินเราก็ปล่อยนะก็ปล่อยมันไป แล้วแต่ <coughs> ก็ปล่อยปลาไปหมดแล้วนะฮะ คือ เรา ไม่พอกินก็ไม่เป็นไรครับ เพราะมันขังไว้มันไม่ตายนะก็เลยปล่อยไปนะ อีกอย่างหนึ่งก็ ไปก็ไม่พอกินแล้วล่ะ <laughs> <laughs> นะก็เลยปล่อยไป โอกาสก็มาตกปลาฉลาดก็ได้ปลาฉลาดนะหนึ่งตัวจิ๋วๆครับผมพบใหม่คลิปหน้านะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ น้ำเริ่มจะดีขึ้นแล้วเดี๋ยวคงมีโอกาสได้ออกบ่อยๆนะฮะ แต่จริงๆผมออกบ่อยผมก็ออก แทบจะทุกวันนะฮะ ก็แทบจะวันเว้นวันเลยคือ ก็แห้วมาหลายคลิป นะฮะ ไม่ได้ปลานะฮะคือไปตกปลาช่วงปลาช่อนอะไรก็ไม่ค่อยได้ เพราะว่าคนตกกันเยอะเหลือเกินและอีกอย่างผมไม่ได้ไปไกลๆนะฮะปลาแถวบ้านมัน มีแต่คนตกครับ เยอะมาก <laughs> ครับผมสวัสดีครับโชคดีมีชัยทุกท่านครับ อ๋อเหรอ ครับเรามาชมวิวข้างทางนะครับขณะนี้ก็เดินทางกลับบ้านนะครับ นี่นะครับผ่านคลองเล็กๆซ้ายมือนะเห็นไหมฮะ น้ำเริ่มดีแล้ว คลิปหน้าคงมี ทริปสวยๆมาฝากนะครับผม ดูวิวข้างทางไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ จากหมายตกปลานะครับเปลี่ยนหมายสองที่ <laughs> ครับ ปลายัง กินห่างตัวอยู่ครับแต่ยังพอได้ตัวนะวันนี้นะ ก็ชมวิวกันไปกลับบ้านแล้วครับ นี่ฮะสองข้างทางนะครับ เป็นทางซอยนะเนี่ยทางซอย นี่ก็เป็น ที่เขาซ่อมรถแบคโฮนะฮะรถทางการเกษตร ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยขวามือก็เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะ ก็มีสวน ตามภาษา นะชาวบ้านแถวนี้นะครับ ทางไม่ค่อยดีครับทางนี้ทางซอย น้ำมันท่วมไปด้วย <laughs> คาลูคูคาเอาหินเกล็ดมาลง ก็ยังไม่วายฮะ นี่เป็น สำนักธรรมนะครับตรงนี้ขวามือ ใหญ่โตเลย ชื่ออะไรผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ผมไม่ได้อ่านชื่อ ผ่านบ่อยๆแต่ไม่ได้อ่านชื่อ นะครับทิวทัศน์นะครับ สองข้างทาง ชมกันไปเรื่อยๆครับ บ่อปลามีคลองมีสวนเนี่ย เมืองไทยเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะ บ่อปลาดูบ่อปลา บ่อปลาบ่อกุ้ง ทางลงหินกรวดไว้ใหม่อันตรายนะเนี่ยลื่น พื้นข้างล่างมันแข็ง ชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็เดินทางกลับบ้านแล้ว <laughs> ก็ไหลลงอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวถ้ายังไง ครับ อันนี้ออกมาถนน เส้นเล็กๆนะครับแต่ก็ยังดีก็เป็นถนนลาดยางนะ ของฝั่งคลอง รถไม่เยอะนะ